สวัสดีค่ะน้องแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กค่ะ อายุ 24 ค่ะ
ความสามารถพิเศษของน้องคืออะไร
วาดรูประบายสี
น้องจบที่ไหนคะ
จบเอาต้องบอกเต็มเลยเหรอ
อา
จบจากคณะสังคมสงเคราะห์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ทำไมถึงมาทำงานที่นี่คะ
ที่สนใจการทำงานกับชุมชนค่ะ แล้วก็อยากเติบโตไปกับพร้อมกับชุมชน
แล้วน้องคิดว่าจะเติบโตไหมคะ
ตอนนี้เติบโตมากมากมากเลยค่ะ
แล้วคิดว่าวันหนึ่งอะค่ะ ถ้าน้องต้องโทรแบบหาชุมชน30สายน้องคิดว่าน้องจะทำได้ไหมคะ
น่าจะมากกว่า30สายแล้วค่ะตอนนี้ก็40 50 60แล้วก็ทำได้ค่ะทำได้ค่ะ
แล้วความสุขที่สุดของการอยู่ SOS คืออะไรคะ
ก็ได้เจอเจ้าหน้าที่ SOS หลายๆคนแล้วก็หลายสปีชีส์เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลาย หลายมุมค่ะ หลายๆมุม แล้วก็มีของที่ให้ทานบ่อยเยอะ
แล้วคิดว่าตัวเองทำงานดีแค่ไหนคะ
ก็จัดในโหมดที่พอใช้ได้นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะ พร้อม support ทุกคนนะคะ
พี่ตัดสินใจแล้ว จากเรื่องราวที่น้องได้เล่ามา พี่รับน้องเข้าทำงานค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ รับเร็วมาก โอ้โห อันนี้ไม่น่าใช่ของหนูมั้งคะพี่
เป็นใบลาออกของพี่เองค่ะ เจอกันที่เติมโปรเจกต์
พอนะ เอางี้นะเหมือนละครคุณธรรมมาก